จดหมายเหตุกรุงศรี แล้วเมืองไทยก็ก้าวสู่เดือนเมษายนอีกครั้ง เดือนที่ได้ชื่อว่าร้อนที่สุดในรอบปี ช่วงเวลาพิเศษแบบนี้ขอต้อนรับแขกคนพิเศษ น้องกล้วยกรุงศรี เดี๋ยวเดี๋ยว ร้อนแบบนี้เดี๋ยวก็กลายเป็นกล้วยปิ้งพอดี มาพักหลบแดดกันก่อน ก่อนจะถึงวันสงกรานต์เราจะพาผู้ชมและน้องกล้วยกรุงศรีมา warm up กับเรื่องราวของเทศกาลที่ช่วยให้เราเย็นชุ่มฉ่ำกันนะครับ สงกรานต์เป็นประเพณีที่เรารับจากอินเดียใต้คำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤต สังกรานติที่แปลว่าเคลื่อนย้าย หมายถึงการที่ดวงอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีใหม่ นับเป็นเวลาเริ่มต้นปีใหม่ของไทย และในสมัยโบราณ นี่ยังเป็นช่วงพักผ่อนหลังฤดูเก็บเกี่ยว คนโบราณจึงมีกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ และเปิดโอกาสให้หนุ่มสาวได้พบปะ สาดน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนาน เมื่อน้ำที่ใช้เล่นสงกรานต์ตกสู่พื้น จึงช่วยดับความร้อนที่แผ่กระจายลงได้ เป็นภูมิปัญญาไทยที่ทำให้เกิดความเย็นฉ่ำไปทั้งแผ่นดิน ประเพณีไทยแฝงไว้ด้วยภูมิปัญญา เรามาช่วยกันรักษาให้สืบต่ออย่างยั่งยืน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย